เพื่อนๆชอบซื้อทุเรียนเป็นลูกหรือแบบแก่แล้วคอมเมนต์กันหน่อยใครถ้ารักทุเรียนร้านนี้คือยิ่งกว่าไทยมุงทุกคน
และ
เริ่มแล้วกับเทศกาลของทุเรียนนักล่าทุเรียนขอนแก่นมามุงร้านนี้ก่อนเลยเขาเป็นร้านเปิดใหม่ที่ติดแอร์เย็นฉ่ำทุเรียนที่คนมาลงคือมาจากสวนของร้านที่จังหวัดระยองเลยทุกคนที่ร้านเขาเป็นหมอนทองเกรดพรีเมียมคัดแล้วคัดอีกว่าเนื้อต้องหวานมันหอมและแกะออกมาทีคือทำเอาสาวกทุเรียนอย่างเรายิ้มแก้มแตกอีกอันที่อยากให้ลองเลยคือทุเรียนพวงมณีน้องจะมีความกรอบนอกนุ่มข้างในเป็นความหวานที่ละมุนสุดๆคือเอางี้แต่ละของนี้เริ่ม100ถึง200เองนะทุกคนส่วนตัวคิดว่าราคานี้คือคุ้มเลยที่ร้านเองก็มีหลายพันธุ์ให้เลือกทั้งหมอนทองก้านยาวชะนีพวงมณีชอบกันแบบไหนแนะนำว่ามาส่งที่ร้านได้
นัก และ ที่ และ แต่ ที่ ส่วน พอ
คือคัดมาแล้วทุเรียนเกรดพรีเมียมเกรด A เกรด B และเนื้อแต่ละตัวคือคัดมาสวยๆกันทั้งนั้นทุเรียนเข้าแต่ละทีคือร้านแทบแตกยิ่งช่วงกลางวันคนเยอะสะบัดเลยทุกคน
ก็
และนอกจากทุเรียนแล้วที่ร้านเขาก็ยังมีเครื่องดื่มด้วยนะทุกคนช่วงนี้ก็จะมีโปร1แถม1มีหรือถล่มร้านทั้งทีจะพลาดจัดมาเลยค่ะพี่ที่เห็นอยู่ตอนนี้จะเป็นทุเรียนปั่นที่
อย่าง อย่าง
top มาด้วยเนื้อทุเรียนเป็นอันปิดจบและเขายังมีชาไทยทุเรียนโกโก้ทุเรียนกาแฟและนมสดทุเรียนด้วยนะบอกว่าตอนแรกก็แอบงงว่ามันเข้ากันจริงไหมบาปปุนอยู่นะพอได้ลองแล้วก็งงไปอีกทุเรียนคือเข้ากับน้ำมากทุกคนมันจะมีความมันความหวานที่พอดีกลมกล่อมเลยทุกคนนอกจากนี้ที่ร้านเขาก็ยังมีพวกขนมที่ทำจากทุเรียนด้วยว่าจะเป็นเยลลี่ทุเรียนทอดทุเรียน
และ ต้อง บับ คือมัน และ ไม่
freeze dry ที่กำลังมีโปร1แถม1เอางี้โปรโมชั่นคือเยอะมากกับร้านทุเรียนสามแฝดร้านอยู่ติดกับถนนมิตรภาพขอนแก่นมี2สาขาอีกสาขาอยู่ตลาดอู้ฟู่รักทุเรียนให้รีบพุ่งตัวมาด่วนเลย
เอา ถ้า